นมัสการจ้าปู่
เจริญพรเชียนซอง
จ้า <laughs> ปู่เฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้าว่างบ่จ้า
ว่างอยู่เรื่องก่อนนี่
จ้า
เป็นจังไดเลขออกแล้วได้ซื้อนำพระเจ้าไว้จักหน่อยบ่ถือนำเพิ่นบ่
โอ้ย ไอ้ บุญนำโชคฝากตะหนุ วิ่งหกปู่แต่ว่าโตจับคู่บ่ได้จ้า
เอามันก็ได้อยู่ตัวหันหาวิ่งหกกัน
จ้าได้วิ่งหกมาพ่อได้กินหมูกระทะจ้าปู่
โอ้ สวรรค์บรรณา
<laughs> โอ้ย เป็นจั่งใดปู่งวดนี้คือคักคือแน่แท้
จังว่านี่ทั้งดีใจทั้ง จักสิว่าจังความใดบ่มีเงินซื้อน้ำบ้านน้ำเมืองเขา
จ้า อืม
แต่ว่าก็ ดีใจที่ได้ FC บาง จำนวนก็พากันถืออยู่
จ้า
ถือวิ่งก็มีถือสองตัวก็มี
เขาคักเขาแน่ เลขวิ่งสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นมาทั้งสี่ทั้งหก
เอาเจ้าก็เบิ่งนั่นสถิติที่ปู่ส่งให้เบิ่งเป็นหยังเป็นแฟ้มมัน ปกสีน้ำเงินนะครับเรื่องสถิติส่วนตัวไว้นะ
จ้า
นั่นล่ะคันเป็นไปได้ก็อยากให้เจ้าเอาออกให้เบิ่งอีกดูเอาออกให้ FC เขาเบิ่งอีกดู
โอ้ได้จ้าปู่ได้จ้า
ที่ส่งให้เมื่อกี้นำเด้
จ้า
ว่ามันเข้าตัวใดมันบ่เข้าตัวใดก็ให้ฮู้กันตามความเป็นจริงเขียนก่อนผลประกาศเดี๋ยวผลประกาศปุ๊บคันบ่ถูกกากบาททันทีเด้อ
จ้าปู่
คันถือก็ให้ไล่แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกไปนำ
อืม <laughs>
ถือว่าฟุกก็ยอมรับนะเนาะแต่ว่าฟุกดูๆก็สิดีเด้เนาะ
แม่นจ้าปู่
โดยเฉพาะสองตัวมาโตน่ะเนาะ
จ้า
โอ้มันบ่ให้ประมาทเด้อ เอางวดนี้ได้ตัวใดล่ะ มาว่ากันเบิ่ง1พฤศจิกาสองตัวมาโตกะ ได้แก่ เลข0กับเลข8
เลขวิ่งสองตัวมาตัวคือศูนย์กับแปดค่ะ
แม่นมักร่วมบนล่าง
จ้า
วันนี้สามตัวหางเดียวคือเก่าเอาไปตัดเลนน้ำพร้อมกับตัวกันคู่หนึ่งเด้อ
จ้าปู่ จ้า
สามตัวตัดเลน ไปกับบนล่างพร้อมละ เลข2เลข0เลข8
208ค่ะ
แม่นตัดเล่นบนล่างมักรวมไปกับ
อืม
วันนี้ กันได้บัดเนี่ย
จ้า
04
กันไปที่04ค่ะ
แม่น
โอ้
บัดนี้ พัฒนาขึ้นมาอีกเขาเรียกอีหยังก่อ เขาเรียก พัฒนาภาษาอังกฤษเขาว่าอีหยังก่อไอ้ อีหยังก็เอิ้นนะไปบ่ถืออย่าพยายามคิดบ่ออก
จ้า
มีมาอีกพัฒนาขึ้นเรื่อยนะ
จ้าปู่
ดับเม็ดเดียวตัวเดียว บนงวดเมื่อกี้เอาอยู่
อืม
งวดที่ผ่านมาระดับเก้าบนหน่วยสิบ
จ้า
ดับหน่วยสิบบนนะลอยบ่เกี่ยว
จ้า
เขาเรียกว่าโอ้ขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่ายังบนวันนี้ ดับหน่วยสิบบนตัวเดียวแต่ว่ามาล่างได้เด้อ
จ้าปู่
มาลอยได้เด้อ10 หน่วย10หน่วยดับสิอยู่บ่งวดนี้
จ้า
เลข5
ดับหน่วยสิบบนคือเลขห้า
แม่น
อืม
บัดนี้ อีกคู่หนึ่งไปกับบนล่างบ่มานำกัน
จ้า
ขึ้นออกแล้วเขาเรียกว่า skill
จ้าจ้า
โชว์ skill
โอ้ย <laughs>
งวดที่ผ่านมา 5995 2งวดบ่มาอีหลีเด้
โอ้ปู่เก็บสถิติไว้แล้วแม่นบ่จ้า
ทั้งบนทั้งล่างบ่มาเลยเด้
อืม
ฟังให้ชัดว่า มันเป็นเลขบ่มานำกันมันบ่แม่นเลขดับเด้
โอ้หมายถึงว่าจะไม่จับคู่มาด้วยกันจังสิบ่ปู่
แม่นแต่มาตัวเดียวได้หน่วย10 บนล่างเด้เฉพาะหลัก10หลักหน่วยบนล่างเด้
จ้าจ้า อ่ะ จ้า
สามารถแยกมาตัวหนึ่งตัวใดตัวเดียวได้
จ้าปู่
ผู้ที่ว่าเนี่ยคือ9339
เลขที่ ไม่มาด้วยกันเนาะ
ไม่มา
คือ3กับ9บ่ปู่ อื
ไปกลับ
ม
เรื่องตัวตรงเรื่องตัวกลับบนล่างหลักสิบหลักหน่วยบนล่างบ่มานำกัน
อืม
ย้ำ
3993เนาะ
แม่นย้ำแต่ว่าสามารถมาตัวใดตัวหนึ่งได้หลักสิบหลักหน่วย
จ้า
มาได้ นี่นะ บ่ทันได้รู้แน่คู่เดียวตลอดกาลอมตะ
อืม
ในคู่เดียว บ่แม่นเลขดับเด้อ
จ้าจ้า
นะ
เลขที่คาดว่าจะไม่มาด้วยกันเนาะปู่เนาะ
เอาว่า ไม่มาด้วยกันหรอก
โอ
เลขไม่น่าลง้ทุนมันล่ะเลขเป็นน่าลงทุนมัน
อืมบ่ต้องคาดดอกตีมันบ่มานำกันดอกตีปู่ <laughs>
เสียดายตังค์ไหม
จ้าจ้า
งวดว่างหันก็สิมีผู้ไหลซื้ออยู่ดอก กับบ่ว่าบ่ได้คนเฮามักบ่คือกันเนาะโตก็สิว่าโตเพิ่นก็สิพ่อเพิ่นแม่นบ่
อืม จ้าปู่ จ้าจ้า
9559งวดมาหันน่ะเอามาบ่ซั่นน่ะ
บ่มาแล้วปู่
เก้าบนมาบ่ซั่นน่ะว่าหั่น
บ่มีจ้ะ
นั่นแหละ
อืม
อันเม็ดเดียวบนแต่ว่าสามารถมาลอยได้ด้วยต่อหน่วย10บ่มาได้
จ้าจ้า
อันดับ 5อันนี้คือดับเด้บนเม็ดเดียวนี่
จ้า จ้าปู่
แต่ว่าสองตัวไปกับบนล่างบ่มานำกันหมายความว่า มันบ่แม่นเลขดับแต่มันมาตัวใดตัวหนึ่งได้
อืม
นะ นี่ skill ของ <laughs> มานี่ความสงสัยก็ยังมีอยู่ในหมู่มวลมนุษย์คือเก่าเนาะมันบ่ว่าเพิ่นว่าโตมันบ่
จ้าปู่
อ้าวมันสิโพดโพบักโม่บักแตงแท้ฮู้ฮอดโตมันบ่มานำกันแต่บ่ฮู้โตมันสิมานำกันอยู่บ่ว่าซั่นแต่สิว่าเนาะ
จ้า
สูตรนี้บ่มีแหม
เออ
สูตรที่ว่ารู้มานำกันนี่แหมบ่มี
อืม
เพราะหยังบ่มีผู้ใดฮู้ ล่วงหน้าได้ในโลกนี้แหม
แม่นจ้าปู่
ปู่เว้าถูกบ่
ถูกต้องค่ะ
นะแต่ว่ามันมีสูตรเลขที่มีมาด้วยกันแล้วเพราะว่ามันเป็นสูตรของปู่เองย้ำว่ามันเป็นสูตรของปู่ บ่ได้ประมาท เพี้ยนหรือว่าครูบาอาจารย์อื่นไว้ดอกจ้า
จ้าปู่
ปู่ว่าตามสูตรของปู่สูตรผ้าหลุดกว่าสูตรผ้าหลุดสูตรผ้าเขากว่ามีผ้าเขาบ่ให้เกี่ยวกับตัวบุคคลนะให้เกี่ยวกับตัวเลขเอา
จ้าจ้า
ฝากบอก พอออกเจ้าแน่นะบุญนำโชคนะ
จ้า
งวดนี้1 พฤศจิกายนเนี่ย วิ่งศูนย์ให้ข่อยจักแสนเนี่ย
โอ้ มั่นใจศูนย์แห้งบ่ปู่งวดนี่
ว้าย เอาแม่คันค่าแพงลอตเตอรี่
โอ้
ท่านกับท่าน
โอ
เลขติดศูนย์น่ะ
้ อื
เลขติดศูนย์น่ะแต่ว่าบ่ให้ทิมแปดเด้อแต่ว่าหนักศูนย์ติดศูนย์ไว้
ม จ้า
เพราะมันสองตัวมาตัวแด
จ้าปู่
นี่แล้วนี่มา บางหันก็มักเลขสี่ไงว่ากลุ่มให้เลขสี่มาบ่หัน
จ้า
วาย จะเด่นสามเด่นตัวน่ะ
<laughs> ทั้งบนทั้งล่างปู่
เบิ้ลเด้เบิ้ลบนเบิ้ลล่างเด้
จ้าจ้า
4 4 6 4 4ล่างเด้
จ้า
นั่นว่ะ
แม่นจ้ะ
6อีกดอกนึงเด้
<laughs> โอ้ยเมาผู้เดียวเลยตัวนี้ปู่
โอ้ย ถึงมันสิฟุกแต่ว่าปู่ก็มีความสุขแล้วก็ดีใจได้บ่ได้ซื้อจักบาทก็ตามเถอะให้ FC มันเกิดก็ดีใจเนาะ
จ้า แม่นจ้า
แต่ว่าท้ายสุดสุดท้ายนะปู่ก็ บ่ขอจะลงโตอีหยังเป็นมากมายดอก เฮ็ดให้เป็นคือสะพานนี่นะ น้ำขึ้นก็บ่โกงน้ำลงก็บ่เห็นเลี้ยวเห็นคือเก่า สะพานเป็นซั่นเด้ อย่าลืมฝากบอกพ่อออกเจ้าเฮ็ดสะพานไว้ตาอาบน้ำจะทาเนี่ย
ได้จ้าปู่ได้จ้า
ขุดสาอยู่บ่แม่นบ่
<laughs>
นะนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลของปู่ฝากถึง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านเอาไปเป็นแนวทางเทียบเคียงเด็กสูตรคำนวณของ FC แต่ละคนที่เป็นเสี้ยนเงียบอยู่ในโตอยู่แล้วปู่เชื่อมั่นอยู่ คนเฮาอ่ะมีดีในโตประมาทกันบ่ได้ดอกปู่ก็บ่แม่นผู้วิเศษหยัง แต่ว่าก็อยากฟุกอีกจะเทียอยู่คือว่าล่ะว่า
จ้า
อ้าวบ่ลืมเน้นตัวนี้เน้นตั้งแต่เลข0ให้ว่าหั่นน่ะตอนนี้เน้นวงกลมเลยเด้
จ้าปู่ อืม
สามตัวมันเม็ดเดียวบ่ได้เน้นยากดอกมันบ่
จ้าปู่
มานี่เรียกสองตัวได้บัดนี้ตัดคู่ออกมามันก็สิเป็น02 08 82มันบ่
แม่นจ้า
ติดศูนย์ปูได้เว้าไว้ไหม
ก็คือเน้นไป
ให้ใจ
02กับ08บ่ปู่
แม่น
อืม
เฮ้ยก็คู่เนาะหับก็คู่ข้างเดียวใครสิหับเป็นเนาะ
จ้า
มาโหลดเอาตัวเดียวมาโหลดกติวาเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs>
08เอา
อื
08เอา
มฟันไปที่08
กลายเป็นคู่เลขวิ่งจ้อยนั่นน่ะแม่นบ่
แม่นจ้าแม่นจ้า
อ้าวจำเป็นตัวอาจจะเน้นผิดก็ได้ใครจะหูหรืออาจจะถูกก็ได้แต่บ่มีผู้ใดหูดอก
จ้า
เอาเป็นว่าติด0ติด8ไว้เด้อ FC ถ้ากันไว้เลยตัวใดก็แม่นๆติดตามมาอยู่ตลอดคำนวณได้เองก็มา
อืม
กันบ่ชนกันก็มา จับคู่วินกันรวดนี่0กับ8เนี่ย
หามันจับคู่มานำกันอีกติปูศูนย์ไอ้เลขวิ่งนี่เนาะ
มันมาได้มันตัวเลขมัน บ่มีขาแต่ว่ามันเป็นได้ทุกอย่างเลย
จ้า
เป็นได้ทุกอย่างประมาทบ่ได้ก็ผู้ก็บ่ได้ประมาทดอก นะครับบ่ได้ประมาทใจไปเด้อ
<laughs>
แต่ว่าก็มั่นใจในสุดเจ้าของเนาะ
จ้า
ขอให้ บุญนำโชค มันมีโชคนี่ล่ะส่งไทย ออกพรรษานี่เขาจะได้จะว่ากันที่เขาเพิ่น สิวิ่งศูนย์ให้อยู่เนาะ
จ้า
<laughs> รวมทั้ง FC น้ำสิน้อยอกน้อยใจเนาะ รวมทั้ง FC น้ำนะทุกคนทุกคนคงมีความสุข นะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ โดยเจ้านากันเด้อเจริญพร
สาธุจ้าปู่